โอ้หลากเงาดีเลยล่ะ ข้อแบบนี้คุ้นๆป่ะพี่น้อง <laughs> ยกข้อ เอ้ย ข้อแบบนี้คือคุ้นๆแท้ เดี๋ยวลงให้เบิ่งพี่น้อง ระบบข้อสุดยอดนะเบิ่งเถอะ โอ้ยงามแฮง ข้อแบบนี้พี่น้องหูบอกแน่เด้อครับ ของใคร ทีมงานชลิดาเบิกฟ้านะครับอยู่บนฐาน แม่นบ่ล่ะ นี่มาบรรยายไกลๆผมเห็นแล้วมาเนี่ย นี่มาบรรยายนี่เนี่ย เห็นแล้วมาบรรยายเนี่ยไปอย่าง
บ่ได้ยิน
ไปไป นี่ว่าเขามาข้อลอยพี่ ไปได้นะครับ เอา เป็นรุ่นข้อน้ำกันครับ ล้างไป เออ ล้างไป โอ้หลากเงาดีเลย ข้อแบบนี้คุ้นๆป่ะพี่น้อง <laughs> ยกข้อ เอ้ย ข้อแบบนี้คือคุ้นๆแท้ เดี๋ยวลงให้เบิ่งพี่น้อง ระบบข้อสุดยอดนะเบิ่งเถอะ โอ้ยงามแฮง ข้อแบบนี้พี่น้องหูบอกแน่เด้อครับ ของใคร อ่าหัวไฟแย้มเปิดไปแล้วพี่น้อง เอ้ยข้อแม่ยังมาเหลียวอยู่ครับ ข้อร้อยหกสิบ
คือบอกง่ายเด้
สั่งได้ อ้าว คือเผาบ่แล้วจักเทื่อ
ก็ยังว่าละหกสิบอยู่พุ่น
ร้อยหกสิบวิของเราอีกตัวละ อ่ะ เบิ่งที่ละพี่น้องยังเผาบ่แล้ว <laughs> มันสองร้อยสามร้อยเลยได้ตะข้อนี่ฮะ
แต่คือว่าเขาท่าดิ
โอ้ ข้อนี้สิด่วนเนี่ยมื้อนี้เหรอ ถ้าพูดมาเท่านี่ ว่ายังบ่แล้วบ่เลิกอยู่เด้นั่น ไฟก็เบาดีเด้อพี่น้อง ไฟเบาดีนะครับ ไปถ่ายนะเฮ้ย
นั่น เสียอีก บ่เห็น
ดูดนมแปดบ้านเลย สมบูรณ์ทุกอย่างนะครับบั้งไฟบางนี่ครับ การเดินทางดีครับ ระบบข้อเผาใหม่ดีๆครับ ว่างหางก็ดีนะครับ คอยขยับเคลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ น้ำหนักหางดีแห้งพี่น้อง
โอ้ย
สองร้อยสี่สิบพันไป
สิบ่ได้สี่ร้อยกว่าพุ่น
ได้หลายนะครับบางนี่ ได้หลายนะพี่น้องบางนี่ เอารุ่นไปนะกันนะครับ รุ่นเมืองอาการจะมีอาการเปลี่ยนไปป่ะพี่น้อง ถ้าลงแบบนี้บ่น่าจะมีปัญหานะครับ
มันเห็นอยู่เด้ โอ้ย
สองร้อยแปดสิบผ่านไป
โอ้ยขึ้นอยู่สูงสูงพุ่น
ตกน้ำบ่
บ่
สามร้อยผ่านไปครับ ไฟยังสูงนะครับ โอ้ยเอิ้นเอาขวัญกันนะพี่น้องเอ้ยคักคัก
เบิดมื้อ
กรรมการมามาเด้อขวัญเอ้ย สี่ร้อยซัมซิม โอ้เบาดีเบาดีครับ สุดยอดมาก
ลงต่ำแล้วบ่เนี่ย เบาเลย
เออ สามร้อยหกสิบผ่านไปนะครับอยู่ในฝ่าน้ำเงินพื้นเดียวนะครับมันมีตำแหน่งบอกนะพี่น้อง
เก้าสิบ สี่ร้อยนี่ล่ะมั้ง
งองูถูกทุกข้อ อ่าตอนนี้องศาก็เริ่มต่ำลงมาเรื่อยแล้วครับ
อืม ขนาดลงต่ำมันยังบ่เร็วเลย
รับกล้อง
อืม ได้บ่
สี่ร้อยยี่สิบแปดคะแนน ทำได้ยอดเยี่ยม มากๆของยังก่อน
ชลิดา